อขึ้นวิ่งวอนไว้ หวังว่าคงจำกันได้ น้องนุชยังไงลูกหลา
ท่านผู้ชมครับ
นแม่
เสียงปรบมือของท่าน
จ๋า นานๆได้มา
เป็นกำลังใจให้กับน้องนุชสุดที่รักในฉากนี้
พบท่า น
พบและสัมผัสเลยครับ
กราบแทบเท้าทุกท่าน โปรดจงสงสารเลื่อมใส
ทหารหญิงคนใหม่ครับของพลล่มศูนย์สงครามพิเศษลพบุรี
โธ โลกนี้มันไม่แน่ น้องนุชขาดคนเลี้ยวแล ล่อแล ไม่แน่ตรงไหน ยามดังผู้ฟังฟันไฟ คอยจ้องคลองพวงมาลัย กล่อมใจทุ่มทุน ล้นคอ ยามยังไม่ดังไม่ดี ออกมายืนหน้า เวที มาลัยไม่มีเลยหนอ ยกมือขึ้นคำที่ขอ ไม่มีแม้แต่เชือกปอ คล้องคอให้หนูสักพวง
วันนี้จะแสดงให้จบเรื่องเลยนะครับเดี๋ยวจะได้พบกับเฉลิมชัยมาลัยนาคครับ
ยา มเสียงคลอนเมื่อตอนไร้ค่า กราบคุณยายคุณย่า เมตตาไม่ได้ประท้วง แม่จ๋า พ่อ จ๋า เมตตา
ขอบพระคุณนะครับ
มาลัยสักพวง
น้องนุชสุดที่รัก
อย่าปล่อย ให้น้ำตาร่วง ด้วยพวงมาลัยคล้องคอ
ขอเสียงปรบมือครับนี่คือนางเอกของเทพบุตรสุดที่รัก
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ทหารหญิงพลล่มศูนย์สงครามพิเศษคนใหม่ของจังหวัดลพบุรี
สิบนิ้ว ย กมือไหว้ กราบ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ สิบนิ้วยกมือไหว้ กราบคารวะ เอ่ยทักษะเสียงใส เป็นลูกพ่อพระการหลานพระนารายณ์พี่น้องมากมายยึดมั่น ไหว้ ครูร้อยแปดให้ช่วยปัดเป่า ขอ ให้พวกเรา เจริญ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ สรรเสริญ ขอ ชวนเชิญทุกชั้น หนู ทราบซึ้ง หนู ซาบซึ้ง ในความดี วันนี้ ที่ได้มา ขอฝากน้องนุช ไว้ด้วยนะ อย่าเพิ่งพา กันโหลัน ด้วยไมตรีจิต มี มิตรภาพน้องนุช ขอ กราบทั่วกัน ขอบคุณนะคะ